เพื่อนๆนี่เรากำลังจะไปที่ไหนกันเนี่ย ตามมาเถอะไดโนเราต้องรีบเผ่นออกจากที่นี่นะ ใช่ใช่ที่นี่มันอันตรายมันมี ผี เดี๋ยวก่อนนะนี่คือทางหนีจริงๆเหรอโอ้ยเห็นแล้วอยากจะเป็นลม รีบวิ่งมาเถอะไดโนมันไม่ปลอดภัยเฮ้อรอก่อนดิเพื่อนเฮ้ยนั่นมัน เพื่อนนั่นมันตัวอะไรอ่ะ มันขยับได้ ช่วยแล้วมันมาทางนี้แล้ว นั่นมัน ผีอะไร แย่แล้วทุกคนช่วยแล้ว ไดโนอย่าวิ่งมาทางนี้สิ ไม่ไหวแล้วบันนี่ เดี๋ยวฉันจะช่วยจัดการมันเองนี่แน่เจ้าผีผีหนอนหรือเปล่าเนี่ย ไม่น่าใช่นะโอ้เดี๋ยวฉันจัดการเองนี่แน่นี่แน่โอ้ตายแล้วไดโนมันวิ่งไปหานายแล้ว อย่าเข้ามานะ โอ้โหทุกคนผีตัวเมื่อกี้นี้อย่างน่ากลัวเลยนะคะเรารีบไปตรงอื่นกันดีกว่าหุยเราเจอกับบ้านหลังนึงแล้วบ้านอะไรมาอยู่กลางป่าแบบนี้ เข้ามาสิไดโนฉันว่าเราต้องหาสวิตช์นะ สวิตช์อะไรอ่ะมันมีแต่ถังนี่มันถังสายอะไรเนี่ย เอาเถอะรีบๆหาแล้ว นี่เธอเปิดไฟฉายอยู่ใช่ไหมสวยแล้วถ่านหมด เจอสวิตช์แล้ว โอเคเรารีบไปจากตรงนี้กันดีกว่า เราต้องรีบหาทางออกจากที่นี่ให้ไวที่สุด แต่ว่าทางออกมันอยู่ที่ไหนล่ะเนี่ยนี่พวกเรากำลังหลงป่าใช่ไหม ฉันว่าใช่นะเราหลงป่ากันแล้วพวกเราทั้งหมดต้องตายอยู่ที่นี่ตลอดกาลเดี๋ยวก่อนนะฉันว่ามันมีทางออก ใช่ใช่ใช่ฉันเห็นทางออกอยู่ตรงนู้น มาค่ะทุกคนเรามาหาทางออกกันดีกว่าพี่เองก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าป่าแห่งนี้มันจะมีอะไรรอเราอยู่แต่ว่าเราต้องรีบเพ่นออกจากที่นี่ให้ไวที่สุด แล้วมันเอาอยู่ทางไหนล่ะเนี่ย ก่อนที่ถ่านไฟฉายของพี่จะหมดโอ้ ถ่านหมด ช่วยแล้วไฟฉายถ่านหมด อุ๊ยนี่ไงเราเจอแล้วประตูทางเข้าตรงนี้ต้องเป็นทางออกหรือว่าซ่อนความลับอะไรเอาไว้แน่ๆเลยโอเคเดี๋ยวฉันติดตั้งสวิตช์ก่อนนะ มาค่ะทุกคนเราเข้าไปข้างในกันดีกว่า เปิดสวิตช์อุ้ยที่นี่เนี่ยมันมีโต๊ะเก้าอี้เต็มไปหมดเลย เร็วๆเข้ารีบเข้ามา ฉันจะเดินหน้าไปก่อนนะก่อนที่ถ่านไฟฉายจะหมด นี่มันอะไรกันเนี่ย โอ้โห มีรอยสีแดงๆด้วยทำการเซฟก่อนดีกว่า เอาล่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ถ่านไฟฉายของพี่ได้หมดลงแล้ว มาดูทางนี้สิมันมีอะไรก็ไม่รู้อยู่ในนี้ เดี๋ยวก่อนนะใจเย็นๆก่อนโอเคไฟเปิดแล้วไปเร็วไปกันต่อ มาค่ะทุกคนเราต้องทำการหาสวิตช์อันต่อไปเพื่อทำการเปิดประตูอันต่อไปให้ได้โอ้โหกล่องอะไรเยอะแยะเนี่ย เจอหรือเปล่าโอ้ยฉันหาจนปวดมือไปหมดแล้ว โอ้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 ยนั่นไงเจอแล้วใช่ไหมสวิตช์น่ะเจออะไรยังไม่เจอเลยเดี๋ยวขอเดินไปดูตรงด้านนู้นก่อนนะโอ้ยหลอนชะมัดเลย นี่มันอะไรนะโอ้ยดูเหมือนจะเป็นป้ายหลุมศพนะเนี่ย โอ้โหทุกคน นี่มันฝังไว้กี่ศพแล้วเนี่ยที่นี่เนี่ยมีหลุมศพเต็มไปหมดเลยแล้วดูดิมืดตึบขนาดนี้จะมีผีอะไรแปลกๆโผล่ออกมาอีกหรือเปล่า เปิดไฟฉายก่อนโอเคค่ะทุกคนเฮ้ยพอเปิดแล้วก็ยิ่งเห็นชัดแจ๋วเลยรีบเผ่นจากที่นี่กันดีกว่า เพื่อนๆหาชาวิทเจอหรือยังเนี่ย เราต้องไปทางไหนโอ้ทางนี้นี่เองแต่เอ๊ะสวิตล่ะ ฉันยังหาไม่เจอเลยเจอแต่ไม้กางเขนเนี่ย โอเคเดี๋ยวฉันจะไปหาอีกรอบนะน่าจะอยู่แถวๆนี้ล่ะเอ๊ะอยู่ไหนนะอยู่ไหนเนี่ยอุ้ยบรรยากาศวังเวงชวนขนลุก เอ้เพื่อนฉันรู้ว่ามันอยู่ในหีบนายต้องหาให้เจอเร็วเข้าฉันจะคอยสกัดมันเอาไว้ โอเคขอบใจมากนะเพื่อนเดี๋ยวฉันจะรีบหาให้เจอเดี๋ยวนี้ กล่องไหนกล่องไหนกล่องนี้ละมั้ง ลองดูโอ้ทุกคนเจอแล้วเจอแล้ว มาแล้วเปิดประตูแล้วอ้อสวยแล้ว ไม่ต้องกลัวนะไดโนเดี๋ยวฉันจะจัดการ เร็วเข้าไดโนรีบหาสวิตช์น่าจะอยู่กล่องนี้ เร็วๆสิ ไดโน เร็วๆเฮ้ยสกัดมันไว้ก่อนบันนี่ ช่วยแล้ว บันนี่กลับมาก่อนดิ เดี๋ยวฉันจะสกัดมันให้ โอ้ยไม้กางเขนก็เอามันไม่อยู่ จัดการมันเลยไดโนจะจัดการยังไงเธอนั่นแหละสกัดมันไว้โอ้ เอาไงดีฉันว่าเราตายกันหมดแน่ เปิดประตูไปก็เจอมันแล้วเนี่ยมันมาจากไหนอะ เอาใหม่นะบันนี่เธอถือไม้กางเขนไว้แล้วจากนั้นเธอก็ลากมันไปตรงนู้นหลอกล่อมันไปนะฉันจะทำการหากุญแจเอาละบันนี่เริ่มโอเคโอเคเอาตามนั้น นี่แน่นี่แน่เจ้าผีหนอนชาเขียวไม่ใช่สิหนอนชาขาวหรือเปล่าเนี่ย ออกไปออกไปเร็วเข้าไดโนรีบหา ขอบใจนะบันนี่แต่ช่วยตีมันไปทางอื่นได้ไหมเนี่ยเอาล่ะค่ะทุกคนระหว่างที่บันนี่หลอกล่อเจ้าผีตัวนั้นเราจะต้องรีบทำการหาสวิตช์อันต่อไปเฮ้ยสวิตช์อยู่ไหนเนี่ย ชาวิตชาวิตเร็วๆเข้าไดโนเจอหรือยัง เจอแล้ว โอเคทุกคนเราหาสวิตช์เจอแล้วบันนี่รีบออกมาเร็ว เอ้ยฉันกลัวไม่ต้องกลัวรีบมาเร็วบันนี่ฉันเจอสวิตช์แล้วมาค่ะทุกคนเราไปเปิดประตูกันเลยดีกว่ามาดูกันว่าจะมีอะไรรอเราอยู่ติดตั้งสวิตช์ เอาแล้วเอาแล้วทุกคน มันมีทางลงไปข้างล่างค่ะ ดูเหมือนว่ามันจะเป็นทางลับนะไดโน จะลงไปดีเหรอ บันนี่เรามาถึงขนาดนี้แล้วเนาะก็ต้องลงดิ โอเคเดี๋ยวฉันนำหน้าไปก่อนเลยละกันนะ ดีมากเธอมีไม้กางเขนเจอผีปุ๊บเธอจัดการมันเลยเนาะ มาค่ะทุกคนให้บันนี่เข้าไปก่อน <laughs> บันนี่เปิดประตูก่อนดิโอ้ยประตูนี่ก็เปิดยากเปิดเย็นเหลือเกิน เปิดประตูเปิดประตูเปิดแล้วนะคะทุกคนมาค่ะ save ก่อนเพื่อความปลอดภัยเอาล่ะ ทีนี้นะคะ save เรียบร้อยแล้วเราก็จะเข้าไปข้างใน มันมีอะไรก็ไม่รู้ไดโนเราเข้าไปไม่ได้ ใจเย็นๆบันนี่มันไม่น่าจะมีอะไรหรอก ไม่ใช่ก็ลองเปิดดูสิ หัวมันโผล่มาแล้ว โอ้โหทุกคนมันโผล่มาแต่หัวผีอะไรหวามาได้โอ้โห ดูขามันสิไดโนโอ้ยมันเหมือนจะพูดอะไรบางอย่างกับเรานะแกหิวหรือเปล่าอะ จะบ้าเหรอบันนี่ไปพูดกับมันทำไม ก็ดูเหมือนว่ามันจะหิวน้ำนะอุ๊ยแต่ว่าขามันโอ้ขามันโผล่มาแล้วเดี๋ยวฉันเข้าไปสำรวจให้นะหุยไดโนอย่าเพิ่งเข้าไปโอ้โหเฮ้ยเปิดไฟก่อนทุกคนโอ้โหเหมือนจะไปเขาวงกตเฮ้ยตัวอะไรอะตัวอะไร เฮ้ยแย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว สวยแล้วทุกคนเราวิ่งหนีมันไม่ทันแล้ว เอาไงต่อดีไดโน เดี๋ยวฉันนำไปก่อนแล้วกันนะบันนี่อย่าไป บันนี่ สวยแล้วทุกคนบันนี่ไปล้างแค้นให้เราโอ้โหประตูประตูประตู อย่าพึ่งอย่าพึ่งโอเคทุกคนบันนี่บันนี่ สวยแล้วค่ะทุกคนบันนี่ไปสวรรค์แล้วเหลือแค่เพียงเราเท่านั้นจะทำยังไงดีอะเราต้องทำการหากุญแจแต่ว่ามันอยู่ที่ไหนกันล่ะเนี่ยโอ้โหกล่องเยอะเหลือเกินหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ เพราะเราต้องตายอยู่ที่นี่แน่ๆเลยเปิดไฟแป๊บโอเคทุกคนเราสามารถเปิดไฟฉายได้นะคะ หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจออยู่ไหนกันล่ะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคน นั่นมันผีใช่ไหมโอ้โหสวยแล้วทุกคนมันวิ่งมาแล้ว อยู่ไม่ได้แล้วออกไป ออกไปอย่าตามมานะ สวยแล้วทุกคนสวยแล้ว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 โอ้ยอย่าวิ่งมาทางนี้ดิโอ้ยออกไป ช่วยแล้ว แย่แล้วแม่จ๋า ฉันบอกแล้วว่าเราไม่สามารถออกจากที่นี่ได้ ไดโน ฉันขอโทษนะ แต่ไม้กางเขนของฉันทำอะไรมันไม่ได้เลย ดูเหมือนมันกำลังพูดอะไรบางอย่างกับเรานะบันนี่ ใช่ ฉันเริ่มจะฟังภาษามันออกแล้ว มันบอกว่า ถ้าใครอยากจะเจอดี ก็ให้มาเล่นที่แมปนี้เลย อย่าลืมดาวน์โหลดเล่นเกม Mini World CREATA นะ น่ากลัวชะมัดนี่แน่
แล้วเจอกันในเกม Mini World CREATA นะจ๊ะ ดาวน์โหลดเล่นกันเยอะๆ มาเจอกันที่ UID นี้เลยนะจ๊ะแล้วเจอกันจ้า
อยากเล่นเกม Mini World CREATA ดาวน์โหลดเล่นได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลยนะคะ เล่นได้ทั้ง iOS และก็ Android เลย แล้วเจอกันในเกม Mini World CREATA นะเหมียว